กราบนมัสการครับพระอาจารย์ เส้นทางพระธุดงค์ช่วงนี้เจออุปสรรค ทั้งเรื่องอากาศ ทั้งเส้นทางที่มีหินอันแหลมคม พระอาจารย์มีวิธีต่อสู้กับอุปสรรคเหล่านี้ยังไงครับ เพื่อเป็นแนวทางกับลูกศิษย์ลูกหา
สาธุ
เพื่อจะได้นำไปปฏิบัติ ขอความเมตตาจากพระอาจารย์ครับ
ก็ อาศัยธรรมะของพระพุทธเจ้า ก็คือขันติ ขันติคือความอดทน ที่ต้องใช้เป็นประจำ เพราะว่าเส้นทางในการเดินเราก็ต้องเจอกับอุปสรรคบ้าง เส้นทางที่เดินสะดวกบ้าง เดินไม่สะดวกบ้างก็เป็นธรรมดา แต่ว่าถ้าเรามีธรรม มีธรรมะที่อยู่ในใจ ธรรมะที่เรามีก็ข้อที่สำคัญเลยก็คือสติ สติในการกำหนดเดิน ในการกำหนดรู้ เพราะว่าในการเดินเนี่ยถ้าเราเผลอเมื่อไหร่ก็อาจจะไปเหยียบขวด เหยียบน้ำ เหยียบสิ่งต่างๆที่ทำให้บาดเจ็บได้นะ ถ้าขาดสติ แต่ถ้าเรามีสติประจำอยู่ตลอด ก็จะทำให้การเดินของเราไม่เป็นอุปสรรคมาก อย่างที่ท่านกล่าวว่าสติมาปัญญาก็เกิด ถ้าสติเตลิดก็อาจจะเกิดปัญหาในการจาริกในการเดิน เพราะนั้นหลักธรรมที่สำคัญก็คือสติ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็สามารถที่จะเอาหลักธรรมสติ และก็ข้ออื่นๆไปใช้ในชีวิตในการทำงานของเราด้วยก็ได้นะ การทำงานของเราในแต่ละวันในแต่ละอย่างก็ต้องมีสติในการทำงาน ที่จริงสติถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ อันนี้ก็ขอเจริญพรสาธุ
ครับสาธุครับ ก็เป็นข้อคิดข้อธรรมจากพระอาจารย์มหาดุสิตนะครับ อยู่วัดห้วยขดหนองจอกอุทัยธานี